สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมไอซ์ครับ กับช่อง Next-Gen Club FORD ครับ และเช่นเคยครับ พบกับผมก็ต้องพบกับ Next Gen Ford ที่มาพร้อมกับชุดแต่งหล่อครับ ครบจบในที่เดียวครับ ไม่ต้องเสียเวลาไปวิ่งแต่งตามที่ต่างๆครับ อยากได้ชุดแต่งแบบไหน ชุดแต่งตกแต่งตามสไตล์อะไร ล้อแม็กยางยี่ห้ออะไร จัดทรงยกสูงหรือโหลดเตี้ยก็สามารถแจ้งผมมาได้เลยนะครับ และสำหรับวันนี้ครับผมมีรถ 1 คันครับที่เตรียมจะส่งมอบให้กับคุณสุวรรณีครับผมลูกค้า FC จากจังหวัดปราณบุรีครับซึ่งผมจะเดินทางไปส่งมอบรถให้ถึงหน้าบ้านเลยสำหรับคันนี้นะครับจะเป็นรถรุ่นอะไรแล้วก็คุณสุวรรณีได้เลือกในส่วนของตัวอุปกรณ์ชุดตกแต่งอะไรบ้าง ก่อนที่จะไปรับชมครับฝากท่านผู้ชมทุกท่านครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง Next-Gen Club FORD ของผมด้วยครับเดี๋ยวผมพาทุกท่านไปรับชมรายละเอียดของตัวรถแล้วก็ชุดแต่งที่คุณสุวรรณีได้เลือกตกแต่งพร้อมๆกันเลยครับไปรับชมครับและสำหรับคันที่จอดอยู่ด้านข้างผมคันนี้นะครับจะเป็น Next Gen Ford Ranger รุ่น XLS ครับน้องใหม่ 2024 Euro 5ครับราคาจัดจำหน่ายณปัจจุบันครับบวกราคาเพิ่ม 10,000 บาทครับเพราะฉะนั้นราคาจัดจำหน่ายหลังวันที่ 1 สิงหาเป็นต้นไปนะครับราคาของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 899,000 บาทครับสำหรับในรุ่นของ Next Gen Ranger XLS ครับจะมาพร้อมกับขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซลครับ 2.0 ลิตรครับให้แรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้า แรงบิด 405 นิวตันเมตรครับจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดครับและยังมาพร้อมกับซิงเกิลเทอร์โบครับเทอร์โบเดี่ยวที่จะช่วยให้รถของเขาเนี่ยขับสนุกรถของเราขับไม่อืดด้วยนั่นเอง และสำหรับสีที่มีมาในรุ่นของ Next Gen Ranger XLS ครับมีสีมาให้เลือกทั้งหมด 5 สีครับไม่ว่าจะเป็นสีบรอนซ์เงิน สีน้ำเงิน สีขาว สีดำและสีเทาดำครับสำหรับสีเทาดำครับเป็นอีกหนึ่งแนวทางอีกหนึ่งสีสำหรับคุณลูกค้าที่อยากได้ในเรื่องของตัวความเข้มของตัวรถแต่งออกมาแล้วดูหรูหราแถมได้ความดุดันนะครับผมจะแนะนำเป็นสีเทาดำครับที่สำคัญดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายด้วยนั่นเองโอเคเดี๋ยวผมพาทุกท่านมารับชมในส่วนของตัวมิติด้านหน้าตัวรถแล้วก็ชุดแต่งที่คุณสุวรรณีได้เลือกตกแต่งพร้อมๆกันเลยครับไปรับชมครับอันดับแรกครับผมขออนุญาตแนะนำในส่วนของตัวไฟหน้า LED C-Cam ครับในรุ่นของ Next Gen Ranger XLS ครับจะได้ในเรื่องของตัวไฟหน้า LED C-Cam แบบนี้ครับเขาจะมาพร้อมกับ ไฟ Daytime Running ครับที่จะเอาไว้ส่องแสงสว่างในช่วงของตอนกลางวัน พร้อมกับระบบการส่องแสงสว่างของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ LED ให้แสงสีขาวด้วย เท่านั้นยังไม่พอครับเขายังมาพร้อมกับไฟ Daytime Running แบบนี้ครับที่จะเอาไว้ส่องแสงสว่างในช่วงของตอนกลางวันทำให้เรานั้นขับรถได้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเอง เราตามกันมาต่อเลยครับสำหรับคันนี้ครับอุปกรณ์ตกแต่งนะครับจะไม่ค่อยเหมือนคลิปอื่นๆที่ผมรีวิวมานะครับเนื่องจากคุณสุวรรณีบอกว่าคุณไอซ์อยากได้ชุดแต่งที่ เป็น original เดิมจากตัวรถ ก็เลยแนะนำเป็นในเรื่องของตัวชุดแต่ง Y นั่นเองสำหรับชุดแต่ง Y จะมีอะไรบ้างครับ เรามารับชมทีละรายการครับ อันดับแรกครับ ผมขออนุญาตเริ่มต้นในส่วนของตัวกระจังหน้า FORD ครับเป็นกระจังหน้า 3 มิติแบบนี้ครับเป็นกระจังหน้าสไตล์รังผึ้งมาพร้อมกับอักษร 3 มิติ FORD ครับคันนี้คุณสุวรรณีเลือกเป็นสีดำด้านทั้งชิ้นแบบนี้ มาพร้อมกับไฟ mini light LED 3 ดวงบนหน้ากระจังที่เป็นสีส้มครับสำหรับไฟ mini light LED ครับคุณลูกค้าสามารถเลือกสั่งทำสีได้ครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวสีขาวหรือสีส้มแบบนี้ด้วยนั่นเอง โอเค เราตามกันมาต่อเลยครับสำหรับในส่วนของตัว part ชุดแต่งด้านล่างครับในส่วนของตัวชุดแต่งด้านหน้านะครับคันนี้คุณสุวรรณีเลือกเป็นชุดแต่งจากค่าย Y นั่นเองสำหรับชุดแต่งของค่าย Y เนี่ยงานของเขานะครับจะไม่ต้องถอดในส่วนของตัวกันชนหน้าเดิมของตัวรถออกนะครับเป็นการใส่ในส่วนของตัวสเกิร์ตกันชนด้านหน้า ประกบทับเข้าไปกับในส่วนของตัว body ตัวถังนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของตัวไฟตัดหมอกเนี่ยไม่ต้องย้ายไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับอยู่ในตำแหน่งที่เขามาเดิมจากโรงงานเลย เทคโนโลยีต่างๆ ความปลอดภัยต่างๆ ที่ Ford ให้มายังคงสามารถใช้งานได้ตามปกติครับไม่ว่าจะติดเมื่อความเร็วต่ำครับในขณะที่ความเร็วรอบรถผู้ขับขี่หักพวงมาลัยไปทางด้านขวาครับไฟตัดหมอกด้านขวาก็จะติดเมื่อผู้ขับขี่หักพวงมาลัยไปทางด้านซ้ายครับไฟตัดหมอกด้านซ้ายก็จะติด และเมื่อผู้ขับขี่ครับเข้าเกียร์ถอยหลังครับไฟตัดหมอกก็จะติดให้ทั้งคู่ด้วยสำหรับในส่วนของตัวกันชนเนี่ยคุณสุวรรณีเลือกเป็นดำด้านทั้งชิ้นแบบนี้เลยนะครับก็จะให้มิตินะครับความคุมโทนความดุดันที่ตัดกับในส่วนของตัวสีเทาดำของตัวรถด้วยนั่นเอง เราตามกันมาต่อเลยครับสำหรับในส่วนของตัวมิติฝากระโปรงครับฟอร์ดดีไซน์ออกแบบใหม่ครับมีความสวยงามมากยิ่งขึ้น มีเส้นสายตัดแบบนี้ครับทำให้ตัวรถของเราเนี่ยดูมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นที่สำคัญครับ aerodynamic ต่างๆเนี่ยทำได้ดีมากยิ่งขึ้นฟอร์ดมีการย้ายที่ฉีดน้ำฝนครับไปอยู่ใต้ฝากระโปรงครับช่วยในเรื่องของความสวยงามแล้ว ยังช่วยในเรื่องของความสะดวกสบายให้กับผู้ขับขี่ในขณะที่ขับรถเนี่ยจะได้ไม่มีอะไรไปบังสายตาในขณะที่เราขับขี่ด้วยนั่นเอง เป็นยังไงบ้างครับในส่วนของตัวมิติด้านหน้าตัวรถแล้วก็ชุดแต่ง Y ที่ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นอีกหนึ่งชุดแต่งนะครับที่ได้รับความนิยมเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับเราตามกันมาต่อเลยครับสำหรับในส่วนของมิติด้านข้างตัวรถครับฟอร์ดได้มีการใน สำหรับมิติด้านข้างตัวรถครับฟอร์ดมีการขยายฐานล้อมากขึ้นถึง 50 มิลครับสิ่งที่ได้ตามมาครับมิติของตัวถังที่มีความกว้างมากยิ่งขึ้นรวมถึงเส้นสายตัดแบบนี้ครับทำให้ตัวรถของเราเนี่ย ดูมีความ touch ดูมีความเป็น American style มากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเอง และที่สำคัญครับฐานล้อที่กว้างขึ้นเนี่ยแน่นอนครับโป่งแก้มข้างของเราเนี่ยก็จะกว้างมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเอง ต่อมาครับสำหรับคิ้วล้อครับคันนี้ครับเป็นคิ้วล้อจากค่าย Y นั่นเองเขาก็จะมีเอกลักษณ์ดีไซน์ของเขานะครับแต่ว่าคันนี้ที่พิเศษนะครับผมสั่งทำในส่วนของตัวคิ้วล้อที่เป็นขนาดมินิเป็นขนาดพิเศษให้ เพราะว่าเนื่องจากเนี่ยผมได้รับโจทย์จากคุณสุวรรณีมาว่าล้อแม็กเนี่ยใส่แล้วต้องไม่ล้นใส่แล้วต้องขับสบาย และที่สำคัญไม่กินน้ำมันโอเค เราตามกันมาต่อครับในส่วนของตัวล้อแม็กครับสำหรับล้อแม็กคันนี้ครับ คุณสุวรรณีเลือกเป็นล้อแม็กขอบ 20 ครับ เป็นลายก้าน YAA07 ครับ แต่คันนี้จะเป็นคลิปเงินนั่นเองก็จะให้มิติที่ตัดกับในส่วนของตัว body ตัวรถครับ รัดด้วยยาง AT ครับ เป็นยางไทยนะครับ มีประกันให้ด้วยซีรีส์ยางของเขาเนี่ยอยู่ที่ 275 55 R20 นั่นเอง คันนี้ผมได้ทำการจัดทรง fitment เพิ่มเติมให้ยกหน้าขึ้นให้ 1 นิ้วก็จะให้หน้าท้าย ความสูงใกล้เคียงสูงเสมอกันด้วยนั่นเองนะครับ เราตามกันมาต่อครับสำหรับช่องระบายลมแก้มข้างครับในรุ่นของมาตรฐานยูโร 5 จะถูกตัดในเรื่องของอะคริลิกคำว่าเทอร์โบครับช่องระบายลมแก้มข้างของเขาเนี่ยช่วย flow ช่วยระบายอากาศจากบริเวณห้องเครื่องไหลผ่านมาทางบริเวณด้านข้าง ตัดขอบด้วยสีโครเมียมแบบนี้ทำให้ด้านข้างตัวรถของเราดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้น กระจกมองข้างขนาดใหญ่ครับดีไซน์ออกแบบใหม่ครับฟอร์ดใส่ใจในเรื่องของความปลอดภัยให้ไฟเลี้ยวที่มุมกระจกมองข้างสำหรับการปรับการตั้งค่าต่างๆเนี่ยจะเป็นแบบไฟฟ้า แต่ในส่วนของการพับการกางจะเป็นแบบ manual เราสามารถใช้มือพับเข้าไปแบบนี้ได้เลยนะครับผมโอเคสำหรับเปอร์เซ็นต์ฟิล์มเซรามิกคันนี้ครับคุณสุวรรณีเลือกเป็น 60% รอบคันเลยนะครับกันสาดข้างแท้จากโรงงานติดตั้งให้เรียบร้อย เบ้ากันรอยมือเปิดครับติดตั้งให้เรียบร้อย บันไดข้างครับสีดำด้านทั้งชิ้นแบบนี้มีมาให้จากโรงงานรองรับน้ำหนักได้มากกว่า 100 กิโลกรัมนั่นเอง ต่อมาครับในส่วนของตัวมิติด้านท้ายครับระบบโช้คอัพของเขานะครับฟอร์ดให้มาดีมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจัดวางตำแหน่งใหม่ของโช้คอัพนะครับฟอร์ดเขาได้มีการจัดวางโช้คอัพเนี่ยให้ออกมาอยู่นอกแคสซีครับสิ่งที่ได้ตามมาฐานล้อที่กว้างขึ้น การบรรทุกน้ำหนักทำได้ดีมากขึ้น performance ในการขับขี่แน่นอนครับย่อมทำได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเองสำหรับในส่วนของตัวระบบเบรกครับดิสเบรกคู่หน้าดรัมเบรกคู่หลังครับการจัดทรง fitment ยกหน้า 1 นิ้วครับก็จะให้ทรง body ที่หน้าท้ายใกล้เคียงความสูงใกล้เคียงเสมอกันนั่นเองสำหรับคันนี้ครับเสริมความแข็งแกร่งเสริมความอเนกประสงค์ครับด้วย roll bar เหล็กครับจากค่าย Outlander ครับเป็น roll bar เหล็กรุ่นพิเศษมีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้ด้วย ที่อยู่บริเวณหัวเก๋งนั่นเองสำหรับ roll bar นี้นะครับเราไม่ต้องทำการเจาะตัวรถเพิ่มครับเราใช้รูน็อตเดิมที่ Ford มีมาให้จากโรงงานเลยสำหรับในส่วนของตัวมิติด้านท้ายครับ Ford ดีไซน์ออกแบบใหม่ครับจะสังเกตว่าในส่วนของตัวด้าน top เนี่ยจะมีสปอยเลอร์ที่อยู่บริเวณด้านบนฝาท้ายไฟเบรกดวงที่3 Ford ย้ายตำแหน่งจากบริเวณหัวเก๋งมาอยู่ที่บริเวณฝาท้าย ช่วยให้รถที่มีขนาดเล็กครับขับตามหลังลงมาเห็นเมื่อเราเบรกได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น มือเปิดที่เป็นแบบพลาสติกแบบนี้ครับก็จะช่วยลดรอยนิ้วมือในขณะที่เราเปิดปิดตัวรถด้วยนั่นเองคันนี้เสริมความหล่อเสริมความเท่ให้กับด้านท้ายตัวรถด้วยครอบฝาท้าย FORD ครับเป็นสีดำด้านทั้งชิ้นแบบนี้ การติดอุปกรณ์ครอบฝาท้ายของผมจะไม่มีการไปบังในส่วนของตัวกล้องมองถอยหลังครับเพราะฉะนั้นเทคโนโลยีที่ Ford ให้มายังคงสามารถใช้งานได้ตามปกติครับอะคริลิกคำว่า Ranger ครับเป็นการตอกย้ำถึงมิติความแข็งแกร่งในรุ่นของ Ranger ของเรา เสริมความหล่อเพิ่มความเท่ให้กับด้านท้ายของเราด้วยไฟท้าย LED ขนาด full size ครับมาพร้อมกับครอบไฟท้ายสีดำด้านแบบนี้ด้วยนั่นเองสำหรับในส่วนของตัวมิติภายใน พื้นที่ใช้สอยท้ายกระบะของเราครับฟอร์ดการันตีมาเลยนะครับว่าบริเวณท้ายกระบะของเราเนี่ยสามารถใส่พาเลทขนาดมาตรฐานเข้าไปในท้ายกระบะของเราได้เลยนะครับสังเกตได้จากซุ้มล้อทั้งสองฝั่งครับที่มีขนาดความแคบลงครับกระบะ liner แท้จากโรงงานผมติดตั้งให้ครับฟอร์ดใส่ใจในเรื่องของความเป็นอเนกประสงค์ของรถยนต์ฟอร์ดของเราฟอร์ดได้ออกแบบในส่วนของตัว texture ที่อยู่บริเวณกระบะ liner สามารถวางแก้วน้ำได้ สามารถ แขวนถุงต่างๆ ได้สามารถเปิดขวดได้รวมถึงสายงานช่างครับ เรามีไม้บรรทัดมาให้ด้วยมีหน่วยเป็นเซนติเมตรรวมถึงมาพร้อมกับช่อง service ครับที่จะเอาไว้เสียบอุปกรณ์แคมป์อุปกรณ์งานช่างต่างๆ สายงานช่างเนี่ยมี Next Gen ของเรารับรองว่าสะดวกสบายสามารถทำงานได้ทุกที่ที่เราเดินทางด้วยนั่นเอง โอเค สำหรับในส่วนของตัวมิติด้านหน้า ด้านข้าง ด้านท้าย แล้วก็ชุดแต่งที่คุณสุวรรณีได้เลือกตกแต่งเนี่ยก็จะหล่อประมาณนี้กับชุดแต่งจากค่าย WILD อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนครับ เดี๋ยวผมพาทุกท่านไปรับชมในส่วนของตัวมิติภายในห้องผู้โดยสารแล้วก็ชุดแต่งที่คุณสุวรรณีได้เลือกอัปเกรดในรถคันนี้กันครับไปรับชมครับ ครับเรามารับชมกันต่อในส่วนของมิติภายในห้องผู้โดยสารแล้วก็เทคโนโลยีที่มีมาในรุ่นของ Next Gen Ranger XLS กันนี้กันต่อเลยครับอันดับแรกครับผมขออนุญาตแนะนำในส่วนของตัวพวงมาลัยไฟฟ้า multifunction ครับพวงมาลัยไฟฟ้าน้ำหนักเบาขับง่ายสะดวกสบายและที่สำคัญให้ความแม่นยำสูง ในขณะที่เราขับขี่ความเร็วสูงครับมาพร้อมกับหน้าปัดดิจิตอลขนาด 8 นิ้วครับที่จะแสดงผลในเรื่องของอุณหภูมิความร้อนของหม้อน้ำระดับความเร็วรอบรถตำแหน่งเกียร์ครับหรือแม้กระทั่งโหมดการขับขี่ครับที่มีมาให้เลือกถึง 4 โหมดครับผมไม่ว่าจะเป็นโหมดปกติครับโหมดประหยัดครับโหมดลากพ่วง และโหมด slippery ครับผมเท่านั้นยังไม่พอครับ คันที่ผมนำมารีวิวในวันนี้นะครับ เป็นรถที่ได้ผ่านมาตรฐาน Euro 5 แล้ว ก็จะถูกเพิ่มในเรื่องของตัว Auto Start Stop มา เราสามารถเปิดปิดการใช้งานในส่วนของปุ่มนี้ได้ด้วยนั่นเองนะครับ และเขายังมาพร้อมกับกรอง DPF ด้วยนั่นเอง มีคุณลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะครับ สอบถามมาว่าเวลาใช้งานไปแล้ว กังวลในเรื่องของ DPF กลัวรถจะเข้าสู่โหมด Safe Mode นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ การใช้งานของเรานะครับ เมื่อกรองไอเสียอุดตันนะครับ ระบบนะครับจะสั่งงานมาที่หน้าปัดดิจิตอลของเรา และจากนั้นนะครับให้คุณลูกค้าทำตามขั้นตอนที่ระบบสั่งการ รับรองว่าจะไม่เกิดปัญหาในการเข้าโหมด Safe Mode อย่างแน่นอนนะครับ โอเคครับ ต่อมาครับหน้าจอ Sync 4A ครับขนาด 10.1 นิ้วครับที่จะสามารถเชื่อมต่อครับ Apple CarPlay Android Auto แบบ Bluetooth การเชื่อมต่อ Connect ครับแอปพลิเคชัน Ford Pass ครับเป็นการ sync ตัวรถเข้ากับโทรศัพท์มือถือของผู้ใช้งาน สั่งสตาร์ทตัวรถจากระยะไกลปลดล็อกล็อกรถจากระยะไกลและที่สำคัญเช็คพิกัดตัวรถได้ด้วยนั่นเองสำหรับคันนี้ครับอัปเกรดเพิ่มเติมในส่วนของตัวเบาะนะครับเป็นเบาะหนังเกรดพรีเมียมครับผมดูแลรักษาความสะอาดง่าย ให้ความรู้สึกที่พรีเมียมและที่สำคัญนะครับ จะทำให้เราเนี่ยรู้สึก มั่นใจในขณะที่เราขับขี่นะครับมีความกระชับมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเอง ต่อมาครับในรุ่นของ Next Gen XLS ครับจะได้เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดครับที่มาพร้อมกับการเปลี่ยนโหมดแบบ manual มีปุ่ม control บวกลบที่หัวเกียร์ครับคันนี้อัปเกรดเพิ่มเติมนะครับพี่สุวรรณีบอกว่าเป็นคนชอบจิบกาแฟชอบทานกาแฟครับก็จัดให้ครับสำหรับที่วางแก้วน้ำเพิ่มเติมแท้เบิกศูนย์ให้เลยนะครับผมถุงลมแอร์แบ็กนิรภัยมีให้ครบครันถึง 6 ลูกครับระบบ ABS EBD ระบบ ROM ระบบช่วยลดความเสี่ยงที่เกิดจากการพลิกคว่ำระบบช่วยโทรฉุกเฉินถูกติดตั้งเรียบร้อยครับในรถ Next Gen Ranger XLS ของเรานะครับ โอเค อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนครับ โปรโมชั่นดีๆ รอทุกท่านอยู่หน้าตัวรถครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวดอกเบี้ย 0%ส่วนลด 100,000 บาท หรือแม้กระทั่งชุดแต่งฟรีครับ แล้วพบกันด้านหน้าตัวรถว่ารายละเอียดจะมีอะไรบ้างครับ แล้วพบกันครับ เป็นยังไงบ้างครับ ผมพาท่านผู้ชมทุกท่านครับไปรับชมในส่วนของตัวมิติด้านหน้าด้านข้างด้านท้าย รวมถึงดีไซน์ภายในห้องผู้โดยสาร แล้วก็เทคโนโลยีที่มีมาในรุ่นของ Next Gen Ranger XLS รวมถึงชุดแต่งที่คุณสุวรรณีได้เลือกตกแต่งแล้ว ต้องบอกก่อนเลยว่าคุ้มค่ากับราคา 899,000 บาทมาก ๆ ใช่ไหมครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นรถที่คุณพี่สุวรรณีได้เลือกซื้อเป็นเงินสดด้วยนั่นเองสำหรับว่าคุณลูกค้าชอบถามผมมานะครับว่าซื้อเงินสดได้ชุดแต่งไหมผมตอบให้เลยว่าคันนี้ฟรีให้ทั้งคันนะครับสำหรับใครที่อยากได้ชุดแต่งแบบนี้ แล้วก็สนใจไปซื้อสดนะครับก็สามารถ สอบถามรายละเอียดเข้ามาเพิ่มเติมได้เลย หรือว่าอยากจะได้ชุดแต่งแบบอื่นๆล้อแม็กยางลายอื่นเนี่ยก็สามารถแจ้งผมเข้ามาได้เลย ถ้าว่ามันอยู่ในงบเดียวกัน ก็สามารถแต่งให้หล่อๆแบบนี้ รวมถึงการแจ้งประกันคุ้มครองในส่วนของตัวอุปกรณ์ชุดแต่งเนี่ยเราก็แจ้งให้เรียบร้อยในวันรับรถด้วยนั่นเองนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมครับเบอร์โทรศัพท์ 0858866455 ครับผมยินดีให้คำปรึกษาครับไม่ว่าจะเป็นซื้อสดจัดไฟแนนซ์ ยินดีให้คำปรึกษาทุกๆเรื่อง ทุกๆธุรกรรมขั้นตอนการโอนเงินครับปลอดภัย 100%โอนเงินผ่านบัญชีบริษัทเท่านั้น รับรองว่าได้รถหล่อๆแบบนี้กลับไปใช้งานอย่างแน่นอนครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดครับที่สนใจครับอย่าลืมครับทักมาคอมเมนต์มาพูดคุยสอบถามกันได้ครับแล้ววันนี้ลาไปก่อนขออนุญาตไปเก็บความเรียบร้อยคลีนทำความสะอาดเตรียมที่จะส่งมอบให้กับคุณสุวรรณีที่ปราณบุรีในวันพรุ่งนี้ก่อนนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ